สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะพี่น้อง ใส่หมูยอใส่สตอนำค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าข้นๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ผักจะมีผักบุ้งลวก กะหล่ำปีลวก หน่อไม้ลวก มะเขือ ถั่วฝักยาวนะคะพี่น้อง แค่นี้ละค่ะ แล้วก็สตอนะคะ มีเป็นกล่องเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ ด้วยกัน ฟ้าวกินฟ้าวแล้วนะคะพี่น้อง มันฮ้อนๆ แมงวัน พี่น้องสิเห็นว่าสีสันบ่เป็นตาแซ่บ ที่จริงบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง นอกจอนอกกล่องนี่สีแสดงค่ะ ขนมจีนเส้นแห้งค่ะ ไฟคือบุบบุบป่าค่ะพี่น้อง บ่แจ้ง ไปเปิดไฟ อุปสรรคหลายอย่างค่ะพี่น้องเอ้ย สิกินหยังแต่ละอย่าง คันได้บ่เอิ้นก็ไฟแน่กล้องแน่ นัว บ่เค็มเกินไปแล้วก็บ่จืดเกินไป แซ่บครับ กินแต่ขนมจีนเส้นแห้งหลายค่ะพี่น้อง ว่าหันกลับบ้านไป ไปกินเส้นสด มีความรู้สึกบ่แซ่บ มันเปื่อยค่ะ มันสิเปื่อยๆ บ่ถึงเวลาเฮากินจังซี่ค่ะพี่น้อง มันบ่คือเส้นแห้ง ฮ้อน สะตอ กลับบ้านมาหัน แม่ให้กินข้าวปุ้น แม่ว่า คือบ่ใส่ช้อนส้อม <laughs> บ่แซ่บแม่ แม่ว่า บางเทื่อข้าวปุ้นนี่ใส่มือหยุมเขาสิแซ่บค่ะ ใส่ช้อนส้อมมันยาวมันอวยค่ะ ขออนุญาตเอาไข่แดงออกค่ะ กินแต่ไข่แดงหลายก็สิอ้วนตายแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่ากินไปแล้วหน่วยหนึ่งค่ะ หมูยอ กินข้าวกับพี่น้องนี่ค่ะ พี่น้องฮู้บ่ ใจหนูคิดไปฮอดไสฮอดไส คิดเห็นบ้าน คิดเห็นลูก ลูกชายมักกินข้าวปุ้น ส้มตำบ่ค่อยมักพี่น้อง แต่ว่ามักกินตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นแบบตำซั่วนะคะ ถ้าสิบ่เน้นบักหุ่งปานใดค่ะ สะตอมีอีกเลยพี่น้อง เต็มกล่องเลย จะสิเป็นเมนูหยังเนี่ยค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง บ่ไหว บ่เบิด มันหลายโพดค่ะ อิ่มค่ะ อันข้าวปุ้นมัดหนึ่งเต็มๆ เลยค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ เป็นเมนูอาหารคือเก่าค่ะ มาเบิ่งมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูหยังนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วงนี้มีเวลาก็จะเป็นเมนูกินแน่ เฮ็ดกับข้าวแน่เนาะนะคะพี่น้อง มื้อใดไปเฝ้าไข้เฝ้าคนป่วย ก็จะไปกินอย่างเดียว กินตามที่เฮาซื้อมานะคะพี่น้อง ก็จะบ่มีผักมีหญ้าแบบนี้นะคะ ไปนะคะ ขอบคุณหลายค่ะ สวัสดีค่ะ